สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Jiewrevang นะคะ วันนี้แจงจะพาทุกคนมาที่คาเฟ่ผู้ดีนะคะ ย่านพญาไทนะคะ เดินทางง่ายมาก ขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาลงพญาไททางออกที่
เฮ้ยดูทางให้ด้วย
2 ก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะคะ
จะถึงกรมปศุสัตว์แล้วค่ะ นี่ก็เป็นบ้านของ
<laughs> มีลงรถ
เดินเลยกรมปศุสัตว์นะคะ จะเจอปทุมวันรีสอร์ทแล้วหลังจากนั้นเลี้ยวซ้ายนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆ ถึงแล้วนะคะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะคะ เปิดทุกๆวัน บรรยากาศภายในร้านจะดูเคร่งขรึมสไตล์ผู้ดีฝั่งตะวันตกนิดนึงนะ แบ่งโซนนั่งไว้ที่ชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 นะคะ และนี่ก็คือชั้น 4 นะคะ ชั้นใต้หลังคา เขาออกแบบมาในรูปของค็อกเทลบาร์นะคะ สามารถถ่ายรูปได้สวยงามมากๆเลย ทางร้านมีอาหารคาวและอาหารหวาน เมนูอาหารหวานที่ทางร้านแนะนำว่าใครมาที่นี่ต้องสั่งเมนูนี้ก็คือ Devil Horn แล้วก็ Lemon Earl Grey นะคะ ซึ่งทั้งสองเป็น signature เค้กที่ทำจากมูสเค้กค่ะ
อยู่นี่ครับ
โอ้โหกวาดเรียบนะคะจุดนี้
ความอลังการหายไปทันที
ส่วนใครนะคะอยากมาทานบรันช์ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ กับบรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ สามารถโทรจองได้เลยได้ที่ 095-925-2995 นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในการทำคลิปข้างหน้าด้วยนะคะ